จริงๆผมเคยทำคลิปเรื่องการปรับเพิ่มของเบี้ยประกันไปบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะมาเน้นให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าตารางเบี้ยประกันของทุกๆบริษัทนะครับที่เราเห็นเห็นกันอยู่ว่าเวลาตัวแทนมานำเสนอ หรือเอาแบบเบี้ยประกันให้ดูว่าเอ้ยตอนอายุเท่านั้นเท่านี้ค่าเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่ ในส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้ในอนาคตนะครับไม่ได้ยึดตามนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับอัตราการเคลมแล้วก็อัตราค่ารักษาพยาบาลที่มีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตได้นะครับซึ่งวิธีการแก้ไขก็คงไม่ใช่วิธีการที่ว่าเอ้ยถ้างั้นเราก็ไม่ต้องทำประกันสุขภาพไปเลยไหมอันนั้นก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเบี้ยประกันเนี่ยครับเราสามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าต่อปีเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าเลยครับถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงว่าปีนี้เราจะมีค่ารักษาเท่าไหร่หากเราไม่ได้ถือประกันสุขภาพไว้นะครับซึ่งบางกรณีอาจจะสูงเป็นหลักล้านต่อปีได้เลยครับแต่ก็มีวิธีการเตรียมความพร้อมกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของค่าเบี้ยประกันในอนาคตได้เช่นกันนะครับเช่นการเตรียมเงินสำรองเผื่อการปรับเพิ่มของเบี้ยประกันไปเลยนะครับกรณีเบี้ยประกันปรับเพิ่มสูงขึ้นหรือทำประกันควบการลงทุน Unit Link ที่เป็นการวางแผนจ่ายเบี้ยประกันแบบคงที่แล้วก็แบ่งเงินในส่วนนี้นะครับไปลงทุนในที่เรียกว่ากองทุนสุขภาพได้พร้อมกับการจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพไปในตัวนะครับและถ้าเป็นแบบประกัน Unit Link ของ AIA นะฮะค่าเบี้ยประกันที่จะจ่ายในส่วนของสุขภาพก็จะมีส่วนลดนะครับให้ลูกค้าทุกๆปีปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยหากใครสนใจอยากวางแผนประกันควบการลงทุน Unit Link ก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย